คืองี้ วันเนี้ยเรื่องมีอยู่ว่าผมเนี่ยไปลองเปิดหาดูพวกโฆษณาขนมตอนเราเด็กๆต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีตัวหนึ่งที่มันเป็นอยู่ในความทรงจำผมตอนนั้นลงรถโรงเรียนนั่งรถบัสโรงเรียนมาเนี่ยมันมันจะเข้ามาถึงหน้าบ้านไม่ได้มันก็ต้องลงแค่แบบปากซอยที่มันมีเซเว่นอยู่เพราะมันเป็นถนนที่กว้างนิดนึงแล้วลงมาปุ๊บก็ต้องเข้าเซเว่นแล้วตอนนั้นเนี่ยเด็กๆเนี่ยเก็บตังค์เพื่อซื้อขนมที่อยากจะกินมันคือขนมตัวหนึ่งก็คือเนี่ยมาติเน่คุกกี้ซูซูแล้วประเด็นคือมันจะมีโฆษณาของมันตัวหนึ่ง ซูซูน่ารักอร่อยนักซูซูเอออันนี้เลยอย่างนี้เลยขนมคุกกี้รูปสัตว์แสนอร่อย
มาติเน่ซูซูคุกกี้น่ารัก
ซูซูน่ารักอร่อยนักซูซู
อ้าวหมดแล้วไปดีกว่า
แล้วตอนนั้นกระป๋องมันจะไม่ใช่แบบนี้อันนี้เป็นกระป๋องพลาสติก
ซูซูน่ารักอร่อยนักซูซู
ยุคนี้พอมาลองหาดูเออมันเป็นกระป๋องแบบพลาสติกแบบนี้แล้วแต่ตอนนั้นน่ะตอนที่เด็กๆแล้วต้องเก็บตังค์ซื้อมันเป็นกระป๋องแบบหนาๆฝาหนาๆกระปุกก็คือไว้เก็บใส่ของเล่นใส่อะไรต่อได้เออจะเป็นคุกกี้อยู่ในกระปุกเหล็กอย่างนั้นเลยจำราคาไม่ได้แล้วอ่ะจำราคาไม่ได้จริงๆแต่ตอนเด็กคือโอ้โหแพงอ่ะคือรู้สึกว่าแพงต้องเก็บตังค์เพื่อซื้อมันไม่น่าเกิน สามสิบถึงสี่สิบ บาทหรอกสมัยเด็กที่ว่าแพงนะแล้วก็นี่อีกอันนึงเลย ที่ห้อยคออยู่อย่างนี้ มันคือ ดาบสมัยเด็ก <laughs> เป็นการซื้อกินที่โรงเรียนเพราะว่าตอนอยู่สมัยอนุบาลจนถึงประถมเนี่ยโรงเรียนจะมีขนมขายพอมันเป็นขนมวัยเด็กเราก็จะพยายามอ้างอิงกับโฆษณาที่เราดูเมื่อตอนเด็กเหมือนกันไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันคำโฆษณามันคืออะไรทุกคนจำได้ไหมอะโฆษณามันคือยาวยาวยาว
ว้าวยาวยาวยาว
แท่งตรงเด้
แท่งตรงเดะ
เคี้ยวนุ่มนุ่ม
เคี้ยวนุ่มนุ่ม
หักได้แต่ไม่งอ
หักได้แต่ไม่งอ
อย่างนี้เลยโฆษณาอย่างนี้เลยจำได้เหมือนโฆษณาปูไทยแล้วก็จำคำโฆษณาปูไทยได้ตัวนี้ไม่มีมาแต่ว่าเพราะว่าอยากจะหาขนมเรารู้สึกว่ากินตอนเด็กแต่ปัจจุบันมันหายากแล้วปูไทยเหมือนในเซเว่นมันยังหาได้เลยตามร้านค้ายังพอหาได้ใช่ปะยุคเรามันคือเก้าสิบตอนปลายแล้วอะ อืม แต่ทำไมเราก็หารูปมันไม่ได้วะหรือเราจำผิดวะแต่จำไม่ผิดหรอกมันเป็นอย่างนี้เลยรูปนี้เลย นี่อยู่ในถุง ไป แกะยากจัง อ่า เฮ้ยหน้าตามันก็ คล้ายเดิมอยู่นะคล้ายเดิมไหมจำไม่ค่อยได้แล้วเด็กมาก อืม เหมือนเดิม ก็คุกกี้แหละแต่ว่า อืมมันให้ feel ที่รู้สึก คิดถึงวัยเด็กมีรูปน้องหมีน้องลิงโคล่าแต่ก็คอนเซปต์เดิมว่า มันยังอยู่ในกระป๋องอะ ว่าเรากระป๋องไว้ใช้อย่างอื่นต่อได้กินได้หมดด้วย <laughs> ปิดไปเหมือนเดิมมามาดูคำโฆษณาเขาด้วย นี่แกะอย่างนี้อันนี้รสองุ่นองุ่นล้วน เทส <laughs> หักได้แต่ไม่งอจริงหรือเปล่ามาดูดิ อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจริงว่ะ เฮ้ยไม่ไม่งอจริงว่ะ เฮ้ยหรือมันหักอยู่แล้ววะ เฮ้ย มันเมื่อกี้ไม่ได้ออกแรงเลย เอ้ย มันไม่งอจริงๆด้วยว่ะแบบเคี้ยวหนึบๆอ่ะ นี่มันหักอันนี้ เฮ้ยตอนเด็กรู้สึกมันไม่แข็งอย่างนี้นะแม่งหักกับเลยเมื่อกี้อืม อะไรมันแข็งอ่ะ จำได้ว่ามันเคี้ยวสนุกอ่ะมันเคี้ยวได้อ่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน นะบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าจะมานับเจ้าสัตว์ต่างๆว่ามีกี่ตัว โอ้โห จะนับทั้งที่สมบูรณ์แบบและไม่สมบูรณ์แบบนะอันนี้ ลิงสอง ลิงแปด โอเค ลิงลิงน่าจะหมดแล้วหมีธรรมดาหมีปกติไม่ใช่หมีโคลาหนึ่งสี่ ห้า หมีหูขาดอีกหนึ่งตัวแปด เป็ดหนึ่งเป็ดสองสามเป็ดสี่เป็ดห้า เก้านะมันมันมันเป็นส่วนที่มันแตกไปอ่ะ สิบ เฮ้ยเป็ดมีสิบตัว เป็ดมีสิบตัวต่อไปเหลือโคล่ามีโคล่าหนึ่ง สิบสี่มีหมีโคล่าสิบสี่เพื่ออะไรไม่รู้นับให้ดูเฉยๆว่ามีทั้งหมดกี่ตัวแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนละแล้วก็คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรอีกก็ รอติดตามกันด้วยละกันกด subscribe รอไว้เลยวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ